สวัสดีครับเราอยู่ที่ Versus Bosch Car Service ครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายงานแต่ละคันเพื่อ ได้แบ่งปันความรู้กันครับ ในส่วนของคันนี้ก็คือเป็นของ Ford Fiesta ครับ Ford Fiesta คันนี้ครับก็คือลูกค้าเนี่ยครับไปซ่อมเกียร์มา แล้วก็เกิดซ่อมไม่จบอาการไม่หาย แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งก็นำเสนอเปลี่ยนเกียร์ครับ ก็ไม่จบเหมือนกันครับ แล้วก็เข้ามาที่เราครับเป็นที่ที่3ครับ ก็เข้ามาที่เราที่ที่3เนี่ยครับเราก็ได้ดู เกียร์มือ2ที่ลูกค้าซื้อแล้วก็ใส่ในรถถอดออกมาดูครับ ปรากฏว่าเกียร์เนี่ยครับมีการประกอบมาชิ้นส่วนเนี่ยสลับกันบางตัวครับแต่ว่าก็ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ เกิดอาการกระแทกเวลาเปลี่ยนเกียร์ครับการกระแทกเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับเกิดจากสาเหตุอื่นครับ <coughs> ที่อยู่ในชุดเกียร์ครับแล้วก็เป็นที่กล่อง TCM ก็คือกล่องควบคุมของระบบเกียร์ครับ เราก็ได้ดูดข้อมูลของโปรแกรมของ TCM เข้ามาดูครับก็ปรากฏว่าโปรแกรมเนี่ยครับมีความผิดปกติบาง address ก็คือบางตำแหน่งครับก็ได้ทำการลงโปรแกรมตัวใหม่ไปในกล่อง TCM ครับแล้วก็ได้แก้ไขตัวเกียร์เนี่ยครับก็ได้ถอดรื้อชิ้นส่วนที่อยู่ ด้านหลังตรงชุดเฟืองเกียร์ครับก็ได้ทำการแก้ไขแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังที่จะ ประกอบครับ ส่วนอุปกรณ์เกียร์ครับแล้วก็เปลี่ยนชุดเกียร์ที่เสื่อมสภาพครับเพราะว่า ชุดมือสองที่ซื้อมาครับ อย่างเช่นชุดคลัตช์นะครับก็คือ ระยะคลัตช์เนี่ยครับ ห่างจากสเปคไปประมาณสัก 3-4 เท่าครับห่างจากสเปค 3-4 เท่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าใช้ไปไม่ถึง 5-6 เดือนก็จะเกิดปัญหาเรื่องเกียร์ขึ้นมาอีกครับเพราะว่าไม่ได้วัดว่า ชุดคลัตช์เนี่ยเสียไม่เสียครับ แล้วก็ในส่วนของก้ามปูนี้ก็มีปัญหาครับที่มาก็คือลูกปืนแตก ลูกปืนแตกในชุดก้ามปู B อันนี้ก็ได้แก้ไขเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำการประกอบคืนเข้าไปครับก็มั่นใจว่าเข้ามาที่เราเป็นที่ที่3นี่จบแน่นอนครับสำหรับ Ford Fiesta ครับในส่วนของ คันนี้ก็ลูกค้าก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ในส่วนของ Honda City ครับ Honda City ก็เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับแล้วก็ผ้าเบรกแล้วก็เปลี่ยนน้ำยาคูลเลนต์ครับเพราะน้ำยาคูลเลนต์นี่เสื่อมสภาพ ครับน้ำยาคูลเลนต์เนี่ยครับ <coughs> เคยมีลูกค้าบางท่านนะครับเข้ามาเปลี่ยนน้ำยาคูลเลนต์ แล้วทีนี้ก็คือจะเห็นเป็นคราบสีฟ้าเป็นคราบคล้ายๆแป้งมันนะครับเกาะอยู่ที่ตัว ท่อน้ำซึ่ง น้ำไอ้พวกคราบที่เกาะอยู่ที่ท่อน้ำเนี่ยครับถ้าเกิดน้ำยาที่ดีเนี่ยครับถ้าเกิดมีการรั่วเนี่ยจะเห็นคราบเป็นคราบ ติดอยู่ที่รอยรั่วครับเพื่อให้ผู้ใช้รถรู้ว่ามันมีการรั่วซึมอยู่ครับไม่ต้องตกใจครับหรือว่าได้ข้อมูลที่ผิดมาว่าน้ำยาคูลเลนต์ไม่ดีครับน้ำยาคูลเลนต์ที่ดีต้องเห็นรอยคราบครับ ที่ติดอยู่ที่คอท่อที่มันรั่วครับ แล้วก็มาในส่วนของ BMW คันนี้ครับ ก็เข้ามาในส่วนของการเปลี่ยนชุดช่วงล่างครับ คันนี้ก็มาทำช่วงล่างครับกำลังถอดรื้อช่วงล่างอยู่เปลี่ยนโช้คครับ ครับในส่วนของ chevrolet cruze คันนี้ก็เรื่องเกียร์เหมือนกันครับ เกียร์เนี่ยครับคันนี้ก็กำลังประกอบเกียร์อยู่ครับก็เป็น FC จาก ไกลเลยครับ <laughs> มาจากชุมพรครับก็ FC ติดตามเรามาครับก็มาทำการแก้ไข ระบบเกียร์ครับก็คือเกียร์ มีปัญหาก็คือพอขับไปได้สักประมาณ100 กิโล เกียร์จะมีอาการกระแทกแล้วก็เครื่องดับ ครับพอจอดทิ้งไว้สักพักใหญ่ ขับได้อีกครับประมาณสักพอครั้งที่2นี่ขับได้ประมาณ 70-80 กิโลเครื่องก็จะมีการกระแทกแต่ละเกียร์เนี่ยจะเปลี่ยนกระแทกตึ้งตึ้งตึ้งครับก็จอดแล้วก็ ทิ้งไว้ให้เครื่องเย็นก็ขับต่อได้อีกอาการแบบนี้ครับคือเกิดจนลูกค้าไม่กล้าที่จะขับทางไกล ครับเพราะว่าขับทางไกลแล้วต้องจอดทิ้งไว้นานรอให้เครื่องเย็นถึงจะขับได้อันนี้ก็คือเป็นที่ชุดของเฟืองเกียร์ชุดของ เกียร์ครับแล้วก็สมองเกียร์ ครับอันนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขแล้วครับกำลังประกอบกลับเข้าไปครับแล้วก็พร้อมจะส่งมอบรถแล้วครับสำหรับคันนี้ครับในส่วนของ Captiva คันนี้ครับคันนี้ก็ได้ถอดเครื่องยนต์ออกมาครับ ปรากฏว่า เครื่องยนต์เนี่ยครับ <coughs> เกิดปัญหาก็คือกินน้ำมันเครื่อง เนี่ยลูกค้าขับไป เดินทางไกลเพื่อท่องเที่ยวครับ ปรากฏว่าขับไปแค่500โลครับน้ำมันเครื่องหายไปประมาณ 2-3 ลิตรเกือบ3 ลิตรก็เข้าไปเติมกลับขับมาที่สงขลาปรากฏว่าน้ำมันเครื่องหายอีกก็เลยเข้ามาที่เราครับเราก็ทำการตรวจเช็คดูปรากฏว่าตัว <coughs> ข้อเหวี่ยงครับเป็นรอยครับพอเป็นรอยปุ๊บ ลูกสูบเนี่ยครับแทนที่มันจะขึ้นในแนวดิ่งตรงไปตรงมาเนี่ยครับมันก็เกิดการแกว่ง พอแกว่งมันก็ไปกินกับแหวนนะแหวนก็ ไม่สามารถจะรีดน้ำมันลงไปข้างล่างได้ไม่สามารถกันน้ำมันได้ก็น้ำมันก็ขึ้นเข้ากระบอกสูบแล้วก็ออกไป ภายนอกครับออกไม่ออกไปกับคันนี้ก็ได้รื้อแล้วก็รออะไหล่นะแล้วก็จะทำการประกอบกลับเข้าไปครับในส่วนของ Captiva คันนี้ครับ มาที่ ตัว Toyota Tiger ครับ ตัวนี้นี่ มีปัญหาก็คือเร่งไม่ออกครับเร่งไม่ออกเลยครับ ก็เข้ามาตรวจเช็ค ก็ทำการเช็คหัวฉีดครับ ปรากฏว่าปลายหัวฉีดบวม ครับบวมตันไม่มีน้ำมันที่จะฉีดออกมาได้เลยครับ ก็ทำการแก้ไขครับ แล้วก็ปรับแต่งหัวฉีดเป็นอีกเบอร์หนึ่งให้ลูกค้า เพราะลูกค้าก็ ขับ 4 wheel ก็อยากที่จะได้พละกำลังเพิ่มขึ้น ก็ ปรับแต่งระยะยกของหัวฉีด เปลี่ยนปลายชนิดของหัวฉีด ครับก็มั่นใจว่าขับดีแน่นอนครับสำหรับคันนี้รับประกันว่าขับดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ในส่วนของ Mazda ครับ Mazda คันนี้ เข้ามาก็คือในเรื่องของ ยางแท่นเครื่องครับยางแท่นเครื่องชำรุดครับ แล้วก็ ปลายหัวฉีดอุดตันครับ ที่เรานี่ก็มีเครื่องล้างหัวฉีดครับทำความสะอาดหัวฉีดก็สามารถจะเข้ามาใช้บริการได้ครับ ครับผม แล้วก็มีรถที่กำลังรอเข้าทำการซ่อมอยู่ครับ